สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงบทที่ 8 ในเรื่องของการแปลงความเค้นแล้วก็ความเครียดนะคะ มันจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับ ถังรับความดันนะคะ เราก็ ไปหาพวกความเค้น หาพวกความดันต่างๆนะคะ จากโจทย์เขาบอกว่า ถังรูป ทรงกระบอกมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายใน 400 มิลลิเมตร ยาว 4 เมตร ทำจากแผ่นโลหะหนา 22 มิลลิเมตร นำแผ่นโลหะมาม้วน แล้วก็เชื่อมให้ ตะเข็บรอยเชื่อมวนเป็นเกลียวโค้งทำมุม 25 องศานะคะ กับแนวระดับ กำหนดความเค้นตั้งฉากกับแนวรอยเชื่อม ค่าย่อมได้ไม่เกิน 175 เมกะปาสคาล ให้หาความดันเกจสูงสุดที่ถังบรรจุทนได้ แล้วก็หาความเค้นเฉือนบนรอยเชื่อม ความเค้นเฉือนสูงสุดในผนังถังนะคะ จากโจทย์นะคะ เราก็จะทราบ เส้นผ่าศูนย์กลาง ความยาว ความหนา แล้วก็ มุมนะคะในการที่มันเกลียวโค้ง แล้วก็ความเค้นตั้งฉากกับแนวรอยเชื่อมที่ไม่เกิน 175 มันก็คือตัวนี้ 175 เมกะปาสคาลนะคะ จากสูตรนะคะ ความดันเนี่ย มันเกิดจาก ซิกมา1เท่ากับ PR ส่วนด้วย T นะคะ เพราะฉะนั้นในการหาความดันเนี่ย เราก็ต้องทราบซิกมา1ก่อน เราก็ต้องหาซิกมา1แล้วก็ค่า R เราทราบแล้ว ค่า T เราทราบแล้วนะคะ ต่อมาความเค้นเฉือน ความเค้นเฉือนเนี่ยมันคือ ตัวนี้เหมือนกัน เราก็ต้องทราบซิกมา1เหมือนกัน ส่วนความเค้นเฉือนสูงสุดนะคะ เราก็ต้องทราบซิกมา1เหมือนกัน เมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องหาอะไร เราก็มาลองทำโจทย์กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะ วาด element ของวัตถุที่เสียหายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในแนวแกน y กับในแนวแกน x ก็มี ซิกมา2อันนี้เป็นซิกมา1แล้วกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ทำมุมเขาบอกมา 25 องศา แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะให้เป็นในแนวรอยเชื่อมนะคะ เป็น NM ละกันค่ะ แบบนี้ แล้วก็จะมีความเค้นตั้งฉากกับความเค้นเฉือน อันนี้ก็จะเป็นความเค้นเฉือนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเค้น ขออภัยค่ะ ต้องเป็นความเค้นตั้งฉากอย่างนี้นะคะ เราก็ทราบแล้วตรงนี้มันคือ 175 ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำวงกลมโมนะคะ เราจะกำหนดให้ A เนี่ยเป็นซิกมา1 0 B เป็นซิกมา2 0ละกัน อย่างนี้นะคะ เราก็จะวาดกราฟนะคะ แล้วก็มันอาจจะไม่สวยนิดนึงนะคะ ต้องขออภัย แบบนี้ อันนี้เราก็จะเป็น A นะคะ ก็คือ A มันก็คือซิกมา1 0 อันนี้ก็คือจุด max นะคะ อันนี้คือจุด min นะคะ อันนี้คือ B ซิกมา2 0 ก็กราฟนี่นะคะ มันก็จะเป็นกราฟของความเค้นเฉือนกับความเค้นตั้งฉากนะคะ อันนี้ให้เป็นจุด0จุด O แล้วกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น C หรือว่า average นะคะ sigma average ต่อมาเราก็อันนี้จะเป็นแนวรอยเชื่อมนะคะ NM แบบนี้ ก็ตรงนี้เนี่ยมันคือระยะซิกมา2นะคะ ตรงนี้ก็คือซิกมา1แล้วก็เราก็จะมากำหนดอันนี้มากำหนดจุดเลยนะคะ อันนี้เมื่อเราดูไปอันเนี้ยให้เป็นจุด D นะคะ ตั้งฉากกับแกน เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ถึงตรงนี้นะคะ ถึงจุดตรงนี้ มันก็คือ ความเค้น มันก็คือความเค้นเฉือนนะคะ W ให้เป็นความเค้นมันคือความเค้นเฉือน W นะคะ เราก็ได้จบแล้ว แล้วก็ตรงนี้อีกค่ะ ระยะตรงนี้ ถึงระยะตรงนี้นะคะ มันก็คือ ความเค้นตั้งฉาก W นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหา ความเค้น เอเวอเรสต์กันเลยนะคะ ซิกมาเอเวอเรสต์ ซิกมาเอเวอเรสต์เนี่ย มันก็เกิดจาก เดี๋ยวเราลองพอตตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้เนี่ย เมื่อเรามองดีๆนะคะ มันก็คือซิกมา1ลบกับซิกมา2หารด้วย2ซิกมา1แล้วก็หารด้วย2นะคะ หรือว่าเราเขียนซิกมา1ลบซิกมา2หารด้วย2อย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ครึ่งหนึ่ง หรือว่าเรามองเป็น1 1ใน4นะคะ ของซิกมา1ต่อมานะคะ ตรงนี้ มันก็คือ ซิกมา1ลบกับซิกมา2มันบวกนะคะ ขออภัยซิกมา1บวกกับซิกมา2ส่วนด้วย2นะคะ มันหรือว่าเราจะมองเป็น3ใน4ของซิกมา1นะคะ เพราะฉะนั้นเอเวอเรสต์เนี่ย มันก็เกิดจาก ซิกมา ที่ A บวกกับซิกมาที่ B หารด้วย2แบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนไว้ เราก็สามารถหาค่า r ได้ r เนี่ยก็เกิดจาก r เนี่ย มันคือรัศมีตรงนี้ใช่ไหมคะ r เนี่ยมันคือรัศมีตรงนี้ เมื่อเรามองดีๆนะคะ r เนี่ยมันก็จะเท่ากับ CD C ขออภัยค่ะ เป็น CB นะคะ แล้วก็ CA นะคะ มันมีค่าเท่ากันนะคะ แล้วก็ CA ตรงนี้เนี่ย เรารู้แล้วว่ามันคือซิกมา1ส่วน4แล้วก็เขียนติดไว้นะคะ แล้วก็ ซิกมากลับมาที่ซิกมาเอเวอเรสต์นะคะ ตรงนี้มันคือ3ส่วน4นะคะ ของซิกมา1ต่อมาเราจะมาหาค่า OD กันนะคะ OD เนี่ยมันเกิดจาก OC ลบกับ OB นะคะ ตรงนี้คือจุด B นะคะ OC ลบกับ O เอาใหม่นะคะ คือ OD เนี่ย มันเกิดจาก OC ลบกับ CD นะคะ เพราะว่าที่เราต้องการใช้ OD เนี่ย เพราะว่าเราทราบค่าของความเค้นตั้งฉากแล้ว เราจะมาหาความสัมพันธ์กันนะคะ OD จะเท่ากับ OC ลบกับ CD นะคะ OC ลบกับ CD นะคะ CD คือตรงนี้ เราก็คือว่าเราต้องการหา OD ใช่ไหมคะ เราต้องรู้ OC ลบกับ CD เราก็จะได้ค่าตรงนี้ แบบนี้นะคะ OD เนี่ยมันคือ 175 ก็คือซิกมา W นะคะ ที่เรารู้แล้วว่าที่เขากำหนดมาให้คือ 175 เมกะปาสคาล แล้วก็ค่า OC นะคะ OC ก็คือ ค่า average นะคะ OC มันก็คือ3ใน 4 นะคะ ลบกับ CD นะคะ CD เรายังไม่ทราบนะคะ CD เนี่ย เราก็หาได้จาก ถ้าเรามองดีๆนะคะ มันเป็นสามเหลี่ยมพีทาโกรัส เราก็สามารถหาค่า CD ได้จากพีทาโกรัสนะคะ CD แล้วก็ ตรงนี้เป็น M นะคะ เรารู้ขนาดด้านนี้มันก็คือ ความเค้นนะคะ tau W นะคะ เพราะฉะนั้น เรารู้มุมตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้มันก็คือ 25 องศาใช่ไหมคะ แต่ว่า ในการเขียนวงกลมโมเนี่ย มันจะเป็น2เซตาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็น 50 องศานะคะ ตรงนี้ก็คือ 50 องศา มันจะเป็น คอส 5เราต้องการหา CD นะคะ คอส 50 เท่ากับ CD ส่วน CM นะคะ มุมฉากชิดฉากนะคะ ชิดฉาก CD ส่วน CM เพราะฉะนั้น CD ของเรามันก็คือ CM คูณกับ cos 50 องศานะคะ แบบนี้เราก็เอาค่า CD เนี่ยไปแทน แล้วก็ CM นะคะ CM เนี่ย เมื่อเราดูดีๆ CM เนี่ย มันคือรัศมี เพราะฉะนั้นรัศมีเราก็คือซิกมา1ส่วนด้วย4มันคือ CM cos 50 ก็เป็นซิกมา1ส่วนด้วย4 cos 50 องศาอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ความสัมพันธ์แล้ว เราก็สามารถหาซิกมา1ได้ อันนี้ก็จะเป็น มันจะเป็น 0.5893 นะคะ 5893 ซิกมา1เท่ากับ 175 เพราะฉะนั้นซิกมา1เนี่ย ก็จะมีค่าอยู่ที่ 296.96 นะคะ เมกะปาสคาล เมื่อเราทราบซิกมา1แล้ว เราก็สามารถเอาไปแทนในสูตรเพื่อหาความดันเกจสูงสุดได้เลยนะคะ แล้วก็หาความเค้นเฉือนได้ ความเค้นเฉือนสูงสุดได้ด้วย จากข้อที่1นะคะ จากข้อกอไก่ เขาบอกว่าความดันเกจสูงสุดนะคะ ก็เกิดจากซิกมา1เท่ากับ PRT อันนี้เป็นตามแนวถังนะคะ ตามแนวความยาวนะคะ P ก็เท่ากับซิกมา1 T ส่วนด้วย R นะคะ แล้วก็แทนค่าได้เลยที่เราหามา เมกะเป็นกำลัง9นะคะ T เราก็รู้แล้ว T ที่เขาบอกมามันคือความหนานะคะ ความหนา เขาบอกมาที่ 22 นะคะ 22 มิลลิเมตร R ก็จะเป็น 22 คูณ 10 กำลังลบ 3 เมตรนะคะ หารด้วย R R ก็คือรัศมี เขาบอกมาว่ามันเขาบอกให้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เพราะฉะนั้นรัศมีเราก็ต้องหาร 2 มันก็จะเป็น 4 มันเป็น 400 มิลลิเมตรนะคะ ก็คือคูณ 10 กำลังลบ 3 หารด้วย 2 แบบนี้นะคะ เราก็ได้ค่า P ออกมาที่ 32.666 นะคะ เมกะปาสคาล ก็ได้คำตอบแรกแล้วนะคะ ต่อมาเขาให้หาความเค้นเฉือนนะคะ ความเค้นเฉือนบนรอยเชื่อม ความเค้นเฉือนบนรอยเชื่อม มันก็หาได้จาก ข้อขอไข่นะคะ ความ เค้นเฉือน บนรอยเชื่อมนะคะ มันก็หาได้จาก R sin จากสูตร R sin เซตานะคะ2เซตานะคะ มันก็คือ 50 องศา R เราทราบแล้วนะคะ แต่ว่า R ตรงนี้เนี่ย มันต้องเอาไปหาร 4 ด้วยนะคะ เพราะว่า R ของเราเนี่ย ที่เราหามาตอนแรกมันเป็นซิกมา1ส่วนด้วย4ใช่ไหมคะ เราทราบซิกมา1แล้ว เราก็เอาไปแทนได้เลย นี่ก็ต้องคูณ10กำลัง9ด้วยนะคะ ปาสคาล เพราะฉะนั้นจะได้ค่า R อยู่ที่ 74.24 เมื่อเราได้ค่า R เราก็เอาค่า R เนี่ยไปแทนในนี้ได้เลยนะคะ 74.24 ไซน์ 50 องศา ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 56.87 นะคะ เมกะปาสคาลนะคะ เราก็ได้อีกคำตอบแล้วนะคะ ก็คือความเค้นเฉือนบนรอยเชื่อมเนี่ย จะได้อยู่ที่ประมาณ 56.87 เมกะปาสคาลนะคะ ต่อมาที่เขาให้หาก็คือความเค้นเฉือนสูงสุดในผนังถัง เราก็จะหาได้จากสูตรนี้เลย เราจะวาดรูป กราฟนะคะ ขออภัยเหมือนเดิมนะคะ ถ้าวาดรูปไม่สวย อันนี้เป็นวงกลมที่เท่ากันนะคะ ว้าย ตรงนี้ต้องเท่ากันนะคะ รูปมันอาจจะน่าเกลียดไปนิดนึงนะคะ ต้องขออภัย จากข้อนี้นะคะ เขาให้หาความเค้นเฉือนสูงสุด ความเค้นเฉือนสูงสุด มันก็คือ ด้านนี้นะคะ อันนี้เป็น กราฟแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจุด B อันนี้คือจุด A นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือซิกมา2ก็อันนี้คือซิกมา1หรือว่าซิกมาแม็กนั่นเองนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องเป็นแม็กนะคะ เขียนผิด ตรงนี้มันก็จะเกิดจากซิกมา1เนี่ยหารด้วย2นะคะ เพราะฉะนั้นข้อคอควายเนี่ยที่เขาถามว่า ความเค้น เฉือน สูงสุดในถังนะคะ ในผนัง ถัง มันก็จะมีค่า เท่ากับซิกมา1หารด้วย2นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันคือ ถ้าเรามองนะคะ อันนี้มันคือซิกมา1ตรงนี้มันก็คือซิกมา1ครึ่งหนึ่งมันก็เลยต้องหาร2นะคะ ซิกมา1ที่เราได้เมื่อกี้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือ 29.296.96 คูณ10เราไม่ต้องคูณ10ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นหน่วยเดียวกัน หารด้วย2นะคะ จะได้ซิกมา แม็ก จะได้ความเค้นเฉือนสูงสุดในผนังถังนะคะ ก็คือ 74.24 เมกะปาสคาลนะคะ เราก็จะได้คำตอบที่3แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะมาสรุปคำตอบอีกทีนะคะ จากข้อกอไก่นะคะ ที่เขาถามว่าความดันเกจสูงสุด ความดัน เกจสูงสุด ที่ถัง บรรจุ ทนได้ มีค่า 32.666 นะคะ เมกะปาสคาลนะคะ ต่อมาข้อขอไข่นะคะ ที่เขาถาม ความเค้น เฉือน บนรอยเชื่อมนะคะ มีค่าอยู่ที่ 56.87 นะคะ เมกะปาสคาล แล้วก็ข้อคอควายนะคะ ความเค้น สูงสุด ความเค้นสูงสุดในผนังถังนะคะ มีค่า 74.24 เมกะปาสคาลนะคะ ก็เราก็ ตอบจนครบ 3 ข้อแล้วนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับโจทย์ในบทที่ 8 การแปลงความเค้นแล้วก็ความเครียดค่ะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ